มะเฟืองมออะมะฟอเอืองอเฟืองมะเฟืองแตงโมตอเองงอแตงโมโองอแตงโม มะนาวมออะมะนออาวอนาวมะนาวแบมือบอแอแบมอมือแบมือ กำแพงกอมกำพอแองอแพงกำแพง ทางโค้งทออังงอทาง ขอ ควาย
คองอคอโองอโค้ง
คอโองอโค้งไม่โดนโค้ง
คอโค้งไม่โทโค้ง
ทางโค้ง
ทาง
กลางปลากออางอกลาง กออางอ
ไม่โทกั้งคออางอกลาง
กอ ไม่ถูกก้าง
ไม่โทกั้ง
ปลออาปาก้างปลา สองแสงสอองอสองเอกสองสอแองอแสงสองแสงฝูงนกฟออูงอฝูงนกโอกก็นกฝูงนก
นี่ภาษาอังกฤษ
เขียนก่อนไหมล่ะ
<coughs> zero
Zero
ศูนย์
ZERO zero 0
วันต่อไป
O
เขียนก่อน
N
ตอนนี้มาถึงข้อ
ZERO zero 0 O N 1 1 T W O 2 2 T
3 นะครับ zero แล้วก็
H
one two three four five โอ้ถึง5เอง five
จะไป
three
ลูกเก่งกว่าพ่ออีก
ถึก <laughs> อยู่ติ ลบทำไม ถามว่ามันถึกอยู่ติ เอาเขียนให้มันแล้วติสิตรวจ
ไม่ถือ เฮ้ยนี่ไง
four เดะ ตัวเล็ก ตัวพิมพ์เล็กเองเขียนยังไงนี่
ไม่ ไอตัวพิมพ์เล็กตัวเนี้ยมันใหญ่อยู่แล้ว
ข้างหน้าเป็นตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กจะตัวใหญ่อยู่
พิมพ์เล็กกับตัวเล็กตัวเนาะมันเขียนตัวใหญ่ทำไม
นี่ เป็นอย่างนี้
แล้วก็ H
เฮดก็อย่างนี้ หางยาวๆ
R น้อย E 3 4 อันนี้ 3
สอามสาม
แล้ว 4 ล่ะ 4ล่ะ
พ่อคิดว่าหนู พ่อคิดว่าอัน
พี่ 4ล่ะ
ไหน
พี่ 4
F
4 F F อะไรนะ F O U R ป่ะ
ไม่ใช่
F ตัว F แล้วไปเขียนหางทำไมข้างล่าง ถามหน่อยมันก็เป็นตัว E ตัวน่ะ
เอาพ่อลบให้หน่อยสิ
ลบเท้าเดี๋ยว
บอกเลยแข็งมากเพราะว่า
ขีดลงมา
เพื่อนลบให้
ขีดลงมา
ขีดลงมา
ขีดให้มันเต็ม
F O
F O U R
U R ทำไมพ่อรู้ พ่อเคยทำเหรอ
บ่ พ่อเดา
พ่อรู้ได้ไง
พ่อเดา
พ่อมันมีถึง 10มัน
C มันมีถึง10 10
ใช่ อันนี้
C
พ่อคิด
สออีมอซี
พ่ออ่านให้หน่อย
สอบ่แม่น สออี
พ่ออันนี้อ่านว่าอะไร
ไม่เอกสี่ศูนย์
เนี่ย
ศูนย์ zero
ภาษาไทย
ศูนย์สออูนอยอไม้หันไม้กะลันศูนย์
หนูอ่านไม่เป็นนะ
ยอกะลัน ตัวนี้ตัวกะลัน
ตัวกันละทำไมมันเหมือนหกจัง
เย้
หกที่เป็นเลขไทย สออีสีเมฆ
สออีสี่ไม่เอกสี่ ห้าไฟ
F
F
I
F I
V
V
E
E
ไฟห้าแค่นี้
F
มีแค่
I
พ่อคิดว่าตัวไหนพิมพ์เล็ก
V E five fifth
น้อยกว่า
ฮะ
พ่อคิดว่าตัวไหนพิมพ์เล็ก
น้อยกว่าเพื่อน
ข้อ 0 1 2 3 4 5อันไหนน้อยกว่าเพื่อน ไอตัวพิมพ์เล็กฮะ
one two
ตัวทูไหน
one น้อยกว่าเพื่อน
แต่ไอพวกนี้เท่ากันเนี่ย
เอา เขียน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 
ทุกคนเสร็จหน้าหนึ่งแล้ว
ห้า
หออาหารไม่โดห้าใช่ไหม
อาหารไม่โทรห้าอยาก เรียบร้อยครับ
แล้วพ่อหลับตาท่องได้ไหมล่ะ
มองไม่เห็นตัว
เดี๋ยวหนูเอาไว้ล่ะ
หลับตาท่องตัวไหน zero นะ
ข้างบน
ภาษาไทย
มะเฟือง แตงโมมะนาว แบมือกำแพง ทางโค้งก้างปลา ก้างปลาแล้วก็ทองแสง ฝูงนก
โอ้เก่งเว้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หนูดูหนูมองนิดเดียว เอาไหวไหมล่ะ
พอแล้ว เก่งแล้ว พ่อจะไปล้างรถมันจะมืด จะมองไม่เห็นรถ
คอนนอม
ให้เซ็นไหม
ฮะ
พ่อเซ็นไหม
ต้องเซ็น
เอ้าเดียยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เออนี่ มีภาษาอังกฤษนะสัตว์นะ
ฝั่งนี้ B
สัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ นี่มีอะไรเป็นชื่อ มีตัวสัตว์
อันนี้อ่านว่าอะไร
เดีย
ตัว
กวาง
แบหมี
แบหมี แบทค้างคาว ตื่นละ น้องตื่นละ ตื่นละ
กินแง้วไอ้น้อยกินแง้ว
เอาเลยแม่ มาทำการบ้าน
ไม่น้องตื่นแล้ว
อีกสองคำเนี่ย
สองคำเลยสามคำ
เต่ายังเขียนไม่เสร็จนั่นน่ะ
เสร็จ แล้ว
เธอเธอ
ก็คือเต่า
เธอเธอเต่า ซีบรา มาลาย
I
ชีพแกะ
E
ซีบรา E
อันนี้ตัวอะไร B
B B
R
R ตีเนี่ยนึกว่าตัว
E
V
ฮะ
ตัว R ลูกเออ
นี่ R
เข้าใจละ
มันแค่เป็นนี้ มันแค่ R ไม่ยาว S H
แม่จะให้ลูกกินตอนไหนพรุ่งนี้อ่ะ ที่แม่ซื้อมานะ
E อะไร
กินพรุ่งนี้
กินเลย
ไปอุดรขนม
ขนม
ขนมแฮมเบอร์เกอร์ กินข้าวเย็นกัน เรียบร้อยครับดีใจครับอาการดีใจก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อะไร อะไร
จะเต้น ขนมแม่ กินไหม ลูกจะกินไหม
เหยียบลูก
<laughs> อุ๊ย เกือบถึก ไปแล้วคุณนะ ยงปินไปแล้ว เรียบร้อยครับ การบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ยังไม่เสร็จเลย
อันนี้ภาษาอังกฤษมีเป็นชื่อสัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
แล้วก็เป็นภาษาไทย
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
กับภาษาอังกฤษ 1 2 เป็นตัวเลข
โอ้ยังไม่หมด
ชีพแกะ เหลือตัวไหน
ตัว P
เหลือตัว P ตัว P ใหญ่ป่ะนะ
พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กมันจะอยู่ข้างล่าง
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ทำเบาๆ น้องจะตื่น
ก็น้องตื่นแล้วไง
ตาก็เอาน้อง